ประวัติปู่กลีบวัดตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร พระครูทิวากรคุณหรือหลวงปู่กลีบพุทธรักขิโตเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครและอดีตเจ้าคณะตำบลคลองชักพระ พระเกจิอาจารย์ที่มากด้วยเมตตาและมีวิทยาคมเข้มขลังวัตถุมงคลของท่านหลายรุ่น ปัจจุบันได้รับความนิยมจากนักสะสม วัดตลิ่งชันเป็นอารามเก่าแก่แห่งหนึ่งสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายประมาณพ.ศ. 2310 ในสมัยของหลวงปู่กลีบนับว่าวัดตลิ่งชันเจริญรุ่งเรืองมาก ลูกศิษย์ลูกหาและผู้เคารพเลื่อมใสในความเข้มขลังของท่านให้ความร่วมมือในการพัฒนาวัดเป็นลำดับ หลวงปู่กลีบจึงไม่ใช่แต่เป็นแค่พระสังฆาธิการที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาวัดเท่านั้น แต่ท่านยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีคุณวิเศษสูง ซึ่งกิตติคุณความขลังของท่านยังปลุกให้เกิดแรงศรัทธามาจนทุกวันนี้ ประวัติชีวิตที่ได้รับการบันทึกไว้เป็นบุตรของ นายสิงห์และนางห่วงสิงโตคหบดีผู้มั่งคั่งย่านตำบลคลองชักพระ อำเภอตลิ่งชัน จ.ธนบุรี สมัยนั้น ถือ กำเนิดเมื่อวันพุธที่วันที่ 21 มีนาคม 2419 ปีขานพี่น้องรวม 8 คน ในวัยเยาว์เรียนอยู่ในสำนักเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชันศึกษาอักษรสมัยทั้งไทยบาลีไวยากรณ์จำจดได้เชี่ยวชาญและแตกฉานเป็นอันดี ก่อนที่จะเข้าอุปสมบทเมื่ออายุครบ 21 ปีที่วัดตลิ่งชันนั่นเองเจ้าอธิการม่วงวัดนายโรงเป็นพระอุปัชฌาย์สมเด็จพระพุทธาจารย์ เข้ม ธรรมสอมมหาเถร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารครั้งดำรงสมณศักดิ์พระอมรเมธาจารย์และพระอาจารย์เทศวัดกัลยาณมิตรเป็นคู่กรรมวาจาจารย์ พรรษาที่สองย้ายไปอยู่สำนักวัดมหาธาตุฝั่งพระนครศึกษาพระปริยัติธรรมประมาณ1 พรรษา ก็ย้ายมาอยู่สำนักวัดสุทัศน์เทพวราราม เรียนหนังสือไทยและพระปริยัติธรรม จบมูลกัจจายและพระธรรมบทบังเอิญเกิดอาพาธเป็นเหตุให้ต้องหยุดพัก กลับมารักษาตัวที่วัดตลิ่งชัน เมื่อหายเป็นปกติก็พอดีกับตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงพระครูธรรมจริยาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดคฤหบดีจึงเสนอคณะสงฆ์ให้แต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลวัดตลิ่งชันสืบต่อมาในปี 2448 พ.ศ. 2455 รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะหมวดบริหารกิจการของวัดและการคณะทั้งฝ่ายปริยัติและบริหาร พ.ศ. 2467 ในรัชกาลที่ 6 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูทิวากร คุณตำแหน่งเจ้าคณะหมวด พ.ศ. 2469 รับตราตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาในปี พ.ศ. 2500 ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูพิเศษเปลี่ยนพัดยศ จปร. แต่ปรากฏว่ามรณภาพเสียก่อน หลวงปู่กลีบมีความชำนาญทั้งงานพัฒนาเชี่ยวชาญในวิปัสสนาธุระและด้านวิทยาคม โดยเฉพาะการทำผงทุกแขนงแต่ไม่โอ้อวดเท่านั้นจะทราบกันในหมู่ศิษย์ที่ใกล้ชิด อีกทั้งเป็นพระคณาจารย์ที่ได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนปี 2485 ซึ่งพระเกจิอาจารย์ยุคนั้นรับประกันได้ในความเข้มขลังด้านพลังพุทธาคม นิยมฉันพืชผักรักสงบและสมถะมีจิตใจเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาตลอดเวลาที่ปกครองดูแลวัดตลิ่งชันไม่ทำให้ชาวบ้านผิดหวังเพราะสร้างทั้งวัตถุไว้มากมายและสร้างคนจนได้ดิบได้ดีเยอะแยะ วัตถุมงคลที่โด่งดังมาแต่ครั้งสงครามอินโดจีนอาทิ ตะกรุดฝาบาตรเสื้อยันต์ผ้ายันต์และอื่นๆ มีประสบการณ์เล่าขานกันไม่จบส่วนใหญ่จะนำมาให้ท่านลงอักขระเลขยันต์ซึ่งท่านจะใช้ยันต์ไตรสรณาคมเป็นยันต์หลักซึ่งจะมีน้อยเพราะสร้างเฉพาะตัวเท่านั้น ส่วนวัตถุมงคลอื่นคือเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกรุ่นเดียวและรุ่นสุดท้ายสร้างปี 2479 ฉลองแซยิด 60 ปีมีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวทั้งชนิดกะไหล่ทอง เงินและรมดำคนท้องถิ่นกล่าวกันว่าพุทธคุณดีมีประสบการณ์มาก นอกจากนี้ยังมีรูปถ่ายอัดกระจกสองหน้ารูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดและพระกริ่งหนองแสเนื้อทองผสมที่วงการ นอกจากนี้ยังมีรูปถ่ายอัดกระจกสองหน้ารูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดและพระกริ่งหนองแสเนื้อทองผสมที่วงการนิยมเพราะเป็นสายวัดสุทัศน์ โดยเททองหล่อพร้อมกับรูปเหมือนเท่าองค์จริง เมื่อปี พ.ศ. 2495 บั้นปลายชีวิตท่านเป็นผู้สงบระงับ พูดน้อยเท่าที่จำเป็นไม่ดุไม่ว่าใครเพราะมักจะเป็นไปตามที่พูด กระทั่งวันที่ 9 มกราคม 2501 มรณภาพอย่างสงบเวลา 22:15 น.สิริอายุ 82 ปี พรรษา 61